ท่านผู้ชมว่าตู้คีบตุ๊กตาแบบนี้จะต้องใช้ฝีมืออย่างเดียวหรือใช้ฝีมือบวกกับโชคด้วยครับหลังจากเล่นแล้วไม่ชนะอยู่หลายครั้งผมจึงเอากล้องเข้าไปถ่ายการทำงานของตู้คีบตุ๊กตาจากนั้นมาเล่นภาพแบบภาพช้าและดูอย่างละเอียดทีละเฟรมทีละเฟรมผมจึงได้พบกับความจริงที่น่าตกใจ หลังจากเลือกตุ๊กตาที่สามารถคีบได้ง่ายและผมก็คีบได้ในตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุดผมหยุดภาพนี้ให้ท่านผู้ชมดูว่าการคีบของผมนั้นล็อกตุ๊กตาเอาไว้อย่างแน่นหนามันไม่ควรที่จะหลุดได้เลยใช่ไหมครับ แต่ท่านดูนี่ แต่มันก็หลุดออกมาได้อย่างน่าเสียดายครับผมจะให้ท่านผู้ชมดูภาพช้าๆอีกทีหนึ่งนะครับพบว่ามือจับตุ๊กตานั้นเปิดออกเพื่อให้ตุ๊กตาหลุดออกมาและยังเปิดค้างไว้พักหนึ่งจึงจะหุบกลับเข้าไปทุกอย่างเกิดขึ้นภายในเสี้ยววินาทีนะครับดูด้วยความเร็วปกติเราจะไม่เห็นขั้นตอนนี้นะครับเพื่อให้เกิดความชัดเจนมากขึ้นผมจึงย้ายตู้คราวนี้ท่านผู้ชมดูนะครับเป็นเหมือนเดิมเลยครับจับขึ้นมาอย่างแน่นหนาล็อกตำแหน่งหัวตำแหน่งคอซึ่งนี่คือจุดที่แน่นหนาที่สุดแล้วไม่มีทางที่จะหลุดไปได้เองครับเว้นแต่ว่าจะมีการสั่งให้อ้ามือจับออกก่อนที่จะนำส่งจุดปล่อยตุ๊กตาทำให้ตุ๊กตาหลุดออกมาอย่างน่าเสียดายจริงๆและที่น่าเสียดายไปกว่านั้นคือเงินที่ผมหยอดตู้หลายสิบบาทตอนนี้รู้แล้วว่าฝีมืออย่างเดียวไม่พอต้องอาศัยโชคด้วยครับ
ท่านผู้ชมเห็นไหม ท่านผู้ชมเห็นไหมว่าตอนหยิบเนี่ยหยิบในตำแหน่งที่ล็อกคอแน่นขึ้นมา แต่พอขึ้นไปสุดมันปล่อยมือ มันปล่อยมือเองอ่ะ โอ้โหสุดยอดจริง